จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโจรปล้นธนาคารสุดโหดต้องมาเป็นครูสอนหนังสือ สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Suck Me Shakespeare ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่เซกิโจรปล้นธนาคารที่เพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวหลังจากที่ติดคุกจนครบกำหนดแล้วเขาใช้เงินก้อนสุดท้ายที่เหลือในชีวิตไปซื้อเบียร์มาดื่มหนึ่งลังก่อนที่ชาลีน้องสาวของเขาจะขับรถมารับตามที่นัดกันเอาไว้จากนั้นทั้งสองก็คุยกันเรื่องปล้นธนาคารพอเซกินั้นได้แอบฝังเงินเอาไว้ใต้ดินและจำจุดที่ซ่อนมันไม่ได้ชาลีเลยพามายังพิกัดในแผนที่และพบว่ามันได้ถูกสร้างโรงเรียนทับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เซกิก็ยังไม่ยอมแพ้เขาเดินตามพิกัดนั้นมาจนเจอว่ามันอยู่ใต้โรงยิมชาลีเลยบอกให้เขาตัดใจและไปหางานดีๆทำให้เหมือนกับคนอื่นๆซะเซกิเลยบอกว่าพวกเราจำเป็นต้องใช้เงินเพราะเหตุผลที่เขาต้องปล้นธนาคารก็เพื่อเอาเงินมาคืนพวกมาเฟียนั่นเองทั้งสองได้วางแผนกันว่าวิธีเดียวที่จะได้เงินคืนก็คือต้องขุดลงไปเท่านั้นและเซกิก็ต้องสมัครเป็นภารโรงที่โรงเรียนเพื่อที่จะได้ขุดหาเงินโดยที่ไม่ถูกใครสงสัยวันรุ่งขึ้นเซกิก็มาสัมภาษณ์งานและได้เห็นว่าโรงเรียนแห่งนี้มีสภาพต่างจากที่คิดเอาไว้เขาได้พบกับลีชี่อาจารย์สอนวิชาศิลปะที่เดินผ่านมาเลยมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันก่อนที่เขาจะมารอสัมภาษณ์งานที่หน้าห้องของครูใหญ่ทำให้ได้เห็นว่าที่นี่มีแต่เด็กแสบๆทั้งนั้นพวกนักเรียนได้แกล้งครูประจำชั้นจนเธอทนต่อไปไม่ไหวและขอลาออกจากที่นี่ส่วนเซกิเขาก็เห็นว่าคิวรอสัมภาษณ์นั้นมันยาวเกินไปเลยจัดการแอบทุบปุ่มเตือนไฟไหม้เพื่อไล่ให้คนอื่นๆหนีออกไปจากตึกครูใหญ่เลยเปิดประตูออกมาถามว่าใครเป็นคนกดปุ่มฉุกเฉินเล่นเซกิเลยชี้ไปที่ชายอีกคนและบอกว่าเป็นฝีมือของคนนี้ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้เข้าสัมภาษณ์งานในทันทีแต่ตำแหน่งนักการภารโรงนั้นมันก็เต็มและมีตำแหน่งครูประจำชั้นที่เพิ่งจะลาออกว่างอยู่เท่านั้นเซกิเลยโกหกไว้ว่าเขาก็เคยเป็นครูมาเหมือนกันซึ่งครูใหญ่ที่ได้ยินก็ไม่เอะใจแม้แต่น้อยรับเซกิเข้าทำงานในทันทีและบอกว่าค่อยเอาใบอนุญาตสอนมาส่งให้วันพรุ่งนี้ก็ได้หลังจากที่ออกมาเขาก็ได้พบกับลีชี่และด้วยความเจ้าชู้เซกิก็ได้ตีเนียนทำเป็นขอคำปรึกษาในการสอนนักเรียนที่นี่ซึ่งลีชี่ก็ใจดีและนัดให้เขามาคุยกันที่บ้านของเธอและเมื่อสบโอกาสเขาก็แอบใส่ยาลงไปในแก้วเพื่อหวังที่จะทำอะไรบางอย่างจนเมื่อยาออกฤทธิ์ลีชี่ก็ผล็อยหลับไปเซกิจึงรีบไปเอาใบอนุญาตของเธอมาเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองแต่ในระหว่างนั้นรูมเมทของลีชี่ก็กลับมาพอดีเขาจึงต้องแกล้งทำเป็นแฟนของเธอจนสามารถรอดมาได้วันรุ่งขึ้นเซกิก็ต้องมาทำหน้าที่ครูเป็นครั้งแรกและห้องที่เขาจะต้องมาสอนก็เป็นเด็กห้องคิงที่เรียบร้อยเป็นอย่างมากแต่เซกิที่จบแค่ประถมก็ไม่รู้ว่าจะต้องสอนยังไง เขาเลยบอกว่าอยากจะทำอะไรก็ทำจนกว่าจะหมดคาบเรียน ส่วนลีชี่เธอถูกย้ายมาสอนแทนครูที่ลาออกไป ซึ่งมันก็เป็นห้องเด็กเหลือเดนที่ไม่สนใจการเรียนเลยสักนิด และแม้ว่าเธอจะทำยังไง เด็กพวกนี้ก็เอาแต่เล่นกันอยู่ตลอดเวลา ในคืนนั้นเซกิก็แอบมาที่โรงเรียนและเริ่มการขุดในทันที กลับมาที่ลิชี่เธอไม่อยากจะสอนเด็กห้องนี้อีกแล้ว เพราะมันทำให้เธอเครียดเป็นอย่างมาก ก่อนที่เพื่อนของเธอจะเจอเข้ากับใบอนุญาตสอนที่เซกิลืมทิ้งเอาไว้ลิชี่ที่รู้สึกผิดสังเกตและแอบมาดูประวัติของเขาที่โรงเรียน แต่เซกิก็ดันรู้ตัวเสียก่อน และรีบตามขึ้นมาจนพบเข้ากับเธอลิชี่จึงไม่รอช้า เธอบอกว่าจะรายงานเรื่องใบอนุญาตกับครูใหญ่ เซกิเลยโกหกว่าเขาจำเป็นต้องได้งานนี้จริง ๆ เพื่อเอาเงินไปเลี้ยงดูครอบครัว ซึ่งมันก็ทำให้ลีชี่นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ วันรุ่งขึ้นทั้งสองจึงมาพบกับครูใหญ่ เพื่อขอแลกห้องกันสอนหนังสือทำให้ลีชี่รู้สึกพอใจ และยอมให้เขาปลอมใบอนุญาตของเธอได้ ส่วนเซกิก็ต้องมาสอนพวกเด็กเหลือเดน เขาถูกถุงน้ำเชื่อมร่วงลงมาใส่ตัวจนเปื้อนไปหมด เซกิก็ข่มให้ตัวเองใจเย็น และทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ก่อนที่จะรู้ตัวว่าเก้าอี้ของเขามันถูกทากาว จนสลัดออกไม่ได้ ซึ่งมันก็ทำให้เซกิหมดความอดทน และเดินกลับมาที่รถเพื่อกลับบ้าน แต่กลับถูกวางกับดักเป็นขนนกที่พุ่งออกมา จนติดเต็มตัวของเขา เซกิที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเลยมารายงานเรื่องนี้กับครูใหญ่ แต่เธอกลับตอบว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะไม่เคยมีครูคนไหนที่ทนสอนเด็กห้องนี้ได้เกิน 3 วัน ด้วยความโมโหเซกิเลยบอกว่าเขาจะสั่งสอนเด็กพวกนี้เอง พร้อมกับเดินออกจากห้องไป ในคืนนั้นเซกิก็มาขุดหาเงินที่โรงยิมจนถึงตอนเช้า ก่อนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าและมาสอนตามปกติ ซึ่งวันนี้เด็กที่มาเรียนก็น้อยกว่าที่คิดเอาไว้ เพราะส่วนหนึ่งได้โดดเรียนไปมั่วสุมกันที่สนามข้างนอก เซกิได้ใช้เพนบอลสั่งสอนเด็กพวกนั้นจนในที่สุดทุกคนก็เข้าห้องเรียนจนครบ และเมื่อเริ่มการสอนเซกิก็บอกว่านี่มันยังน้อยเกินไป เขาสามารถทำมากกว่านี้ได้ ถ้าหากว่ายังไม่ยอมเชื่อฟัง ซึ่งมันก็ไม่มีเด็กคนไหนที่กล้าหือกับเขาอีกเลย ในคืนนั้นขณะที่ลีชี่กำลังทานอาหารค่ำเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากหลังบ้านและเมื่อออกมาดู ก็พบว่าเป็นเซกิที่แอบอยู่ในสวนของเธอ เขาจึงโกหกว่าผมไม่มีบ้านอยู่ เลยต้องมาแอบอาศัยนอนในนี้หลายวันแล้ว ซึ่งลีชี่ก็ใจดี และอนุญาตให้เขาอยู่ที่นี่ได้ แต่เป็นเวลาแค่2 อาทิตย์เท่านั้น วันรุ่งขึ้นเซกิก็มาสอนที่โรงเรียน และได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่ถูกแกล้ง เขาเลยบอกว่าถ้านายไม่รู้จักสู้เพื่อตัวเอง ก็เชิญเป็นไอ้ขี้แพ้แบบนี้ต่อไป จนเมื่อถึงชั่วโมงพละก็มีเด็กที่กำลังทะเลาะกัน เซกิเลยเข้าไปห้ามเอาไว้ และทำให้เขาถูกเตะเข้าที่กล่องดวงใจ และนั่นก็ทำให้เซกิโมโหเป็นอย่างมากเขาเลยจัดการทุ่มเด็กคนนั้นลงไปในน้ำและสั่งสอนจนมันรู้สำนึกและยอมพูดขอโทษออกมา แต่กลับเป็นลิชี่ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนั้น เพราะมันดูรุนแรงมากเกินไป ในคืนนั้นเซกิจึงเริ่มขุดหาเงินของเขาต่อจนเจอเข้ากับแคปซูลกาลเวลาที่ถูกฝังเอาไว้เมื่อหลายปีที่แล้วมันเป็นชื่อของลีชี่ที่เขียนถึงความฝันของตัวเองเอาไว้เธออยากเป็นครูซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นแล้วรวมถึงเรื่องที่เธอชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้างก่อนที่เซกิจะเมาและผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจนเมื่อถึงตอนเช้าเซกิก็รีบลุกขึ้นไปเตรียมการสอนก่อนที่จะพบว่าตัวเองได้ถูกพวกเด็กเหลือเดนแต่งหน้าจนกลายเป็นแต๋วซึ่งเรื่องนี้เขาก็จับมือใครดมไม่ได้และต้องยอมรับสภาพไปก่อนที่ลีชี่จะตามเข้ามาต่อว่าถึงเรื่องที่เขาทำตัวทุเรศแบบนี้และด้วยความที่ไม่มีเงินเซกิเลยแอบดูดน้ำมันจากรถของครูคนอื่นมาเติมใส่รถของตัวเองเพื่อพาลูกศิษย์ที่ไม่มีความมั่นใจไปหาชาลีน้องสาวของเขาเพื่อให้ช่วยแปลงโฉมให้ซึ่งมันก็ทำให้เธอได้กลายเป็นสาวฮอตที่ชายทุกคนหมายตามองวันต่อมาครูใหญ่ก็เรียกเซกิมาเข้าพบเพราะถึงแม้ว่าเด็กในห้องเขาจะทำตัวดีขึ้นแต่เรื่องผลการเรียนนั้นมันกลับย่ำแย่เป็นอย่างมากและถ้าหากเซกิไม่ยอมทำอะไรสักอย่างเขาจะต้องถูกไล่ออกอย่างแน่นอนแต่ด้วยความที่ไม่มีความรู้เซกิที่ไม่รู้จะสอนยังไงเลยพาพวกนักเรียนไปย่านสลัมที่ทรุดโทรมเพื่อให้เด็กๆได้เห็นอนาคตของพวกขี้ยาที่ไม่ยอมตั้งใจเรียนหรือถ้าหากว่าท้องก่อนวัยก็คงจะมีข้อจำกัดในการทำงานอยู่ไม่น้อยหรือถ้าเป็นสายปาร์ตี้ที่เอาแต่ดื่มทุกวันก็คงจะนอนขี้เกียจจนไม่ลุกไปไหนและชีวิตจริงที่พวกเด็กๆได้เห็นก็ทำให้พวกเขาเริ่มคิดได้จนกลับมาตั้งใจเรียนอย่างจริงจังไม่เพียงเท่านั้นห้องเด็กเหลือเดนยังถูกเลือกให้เล่นละครเวทีเซกิจึงรับหน้าที่เขียนบทและฝึกซ้อมให้พวกเด็กๆและเมื่อถึงเวลากลางคืนเขาก็จะมาแอบขุดหาเงินที่ชั้นใต้ดินไปพร้อมกับผลการเรียนที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปทีละน้อยส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขาและลิชี่ก็ไปได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อจนกระทั่งวันหนึ่งทั้งสองได้แอบพาพวกเด็กๆไปพ่นกราฟฟิตี้ที่ขบวนรถไฟด้วยกันและผลงานที่ออกมามันก็สวยงามเป็นอย่างมากเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและทำให้ถูกตำรวจไล่จับแต่ยังดีที่สามารถหนีรอดมาได้ไม่เพียงเท่านั้นเด็กห้องเหลือเดนยังมีสัมมาคารวะกับอาจารย์ทุกคนจนทำให้ผู้ประเมินยอมรับในความสามารถของเซกิว่าเขาเป็นครูที่มีความสามารถจริงๆและแล้ววันสำคัญก็มาถึงเมื่อเซกิได้ขุดเจอกระเป๋าใส่เงินที่เขาซ่อนเอาไว้และมันก็มากพอที่เขาจะใช้หนี้และมีชีวิตที่สุขสบายไปได้ตลอดทั้งชาติแต่เงินมันกลับไม่ใช่ความสุขอย่างที่เขาคิดเอาไว้เซกิเพิ่งจะมารู้ตัวในตอนนี้ว่าความสุขที่แท้จริงมันคือการได้เป็นครูที่สอนให้นักเรียนเป็นคนดีเขานำเงินไปใช้พวกมาเฟียและแบ่งให้น้องสาวอีกครึ่งหนึ่งโดยแลกกับการให้เธอลาออกจากงานไนท์คลับจนเมื่อถึงงานประกวดละครเวทีเด็กห้องเหลือเดนที่ฝึกฝนมาอย่างหนักก็ทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อจนพวกเขาได้รับรางวัลชนะเลิศและเป็นชื่อเสียงให้กับโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งในตอนที่เซกิกำลังถมดินที่ขุดอยู่นั้นเด็กคนหนึ่งในโรงยิมก็ได้กระโดดจนตกลงไปในหลุมที่เขาขุดทิ้งเอาไว้ลิชี่เลยลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นและทำให้เธอได้พบกับเซกิที่เอาแต่อ้ำอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเขาจึงสารภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เธอฟังแต่เหมือนว่าลิชี่จะรับไม่ได้และเดินหนีเขาไป เซกิที่อกหักเลยไม่มีหน้าไปสอนที่โรงเรียนอีกแล้วเขาแต่ร้องไห้ตลอดทั้งวันและการหายไปของเขาก็ทำให้พวกนักเรียนผิดสังเกตและมาถามลิชี่อยู่ตลอดเวลาแต่เธอก็ไม่ยอมตอบอะไรจนกระทั่งชาลีน้องสาวของเซกิได้เอาจดหมายมามอบให้กับเธอซึ่งใจความในนั้นก็เขียนว่าเขามีความสุขมากแค่ไหนที่ได้มาสอนหนังสือที่นี่รวมทั้งเรื่องราวดีๆที่เขาได้มีโอกาสได้พบกับเธอไม่เพียงเท่านั้นเซกิยังบริจาคเงินส่วนที่เหลือให้กับโรงเรียนแห่งนี้เพื่อนำไปซ่อมแซมรูที่เขาทำและนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนต่างๆซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองเซกิและลูกน้องของเขาก็กำลังจะลงมือปล้นธนาคารอีกครั้งเนื่องจากตัวเขาคิดว่าขอกลับไปอยู่ในคุกดีกว่าถ้าหากต้องทนอยู่แบบนี้ต่อไปก่อนที่เด็กนักเรียนจะมาเคาะกระจกรถและถามว่าทำไมวันนี้ครูเซกิถึงไม่มาสอนก็ทำให้ความคิดของเขาเปลี่ยนไปในทันทีเซกิได้พาเด็กๆมาส่งที่โรงเรียนและกลับบ้านมาหาลิชี่เพื่อขอโทษเธออีกครั้งและมันก็ทำให้ทั้งสองได้กลับมาคืนดีกันต่อมาเซกิก็มาสารภาพกับครูใหญ่ถึงเรื่องที่เขาปลอมใบอนุญาตสอนซึ่งครูใหญ่ที่ได้ฟังก็ไม่ได้ว่าเขาแม้แต่น้อยแถมยังเซ็นใบรับรองการเป็นครูให้กับเซกิอีกต่างหากและเรื่องราวของโจรปล้นธนาคารที่กลับใจมาเป็นครูก็จบลงแค่เพียงเท่านี้สรุปคือเซกินั้นเขาเป็นโจรปล้นธนาคารที่เพิ่งจะพ้นโทษเขาเลยจะไปเอาเงินที่ซ่อนอยู่แต่มันกลับถูกสร้างโรงยิมทับเอาไว้ด้วยความมุ่งมั่นเซกิเลยจะมาสมัครเป็นภารโรงเพื่อขุดเงินที่ซ่อนอยู่ขึ้นมาแต่ตำแหน่งที่ว่างอยู่มันกลับเป็นครูสอนวิชาศิลปะเท่านั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องปลอมตัวเป็นครูโดยการตีสนิทกับลิชี่เพื่อปลอมใบอนุญาตสอนจนในที่สุดเขาก็ขุดเงินขึ้นมาได้สำเร็จแต่มันกลับไม่ใช่ความสุขอย่างที่คิดเอาไว้เขาต้องการที่จะเป็นครูจริงๆเพื่อสอนให้พวกเด็กๆมีชีวิตที่ดีขึ้นหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 6.9 คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 58% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ